โน่นแน่ท่านนายพรานข้าน่ะเห็นเสือตัวใหญ่มันอยู่ทางด้านโน้นน่ะ
สาวจ๋าทำอะไรกันอยู่จ๊ะเนี่ยโอ้โหมุมมัมมุมมัมกันเลยนะจ๊ะกินขนมฟันโอ อ๋อน้องจะเอาช็อกโกแลตฟันโอเหรอคะได้เลยค่ะพี่สาวจ๋าแบ่งปันน้องหน่อยค่ะพี่สาวหยิบให้นะคะน้อง ขอบคุณค่ะพี่สาวจ๋า เด็กๆจ๋าแม้ว่าเราไปกินขนมแล้วก็ฟังนิทานไปด้วยดีไหมจ๊ะสองสาวจ๋างั้นไปกันเลยค่ะ นิทานเรื่องแรกของวันนี้นะคะนั่นก็คือเรื่องนายพรานกับคนตัดไม้ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วได้มีนายพรานคนหนึ่งที่เขามักจะเดินเข้าป่าเพื่อไปออกล่าสัตว์อยู่เป็นประจำและนายพรานคนนี้เมื่อเข้าป่ามาทีไรก็มักจะได้พบกับคนตัดไม้อยู่เป็นประจำและทุกๆครั้งเขาก็จะถามคนตัดไม้ว่า ท่านท่านท่านเห็นสัตว์ร้ายอย่างเช่นหมีหรือเสือผ่านมาทางนี้บ้างหรือไม่ คนตัดไม้ก็จะชี้ทางให้นายพรานทุกครั้ง
โน่นแน่ท่านนายพรานข้าน่ะเห็นเสือตัวใหญ่มันอยู่ทางด้านโน้นน่ะ
เสียงของคนตัดไม้ได้บอกทางแก่นายพรานแต่คนตัดไม้นั้นไม่เคยเห็นสักครั้งว่านายพรานผู้นี้จะล่าสัตว์ได้แม้แต่ตัวเดียวจนกระทั่งวันหนึ่งนายพรานก็ได้เอ่ยถามคนตัดไม้อีกว่า ท่านท่านท่านเคยเห็นรอยเท้าสิงโตบ้างหรือไม่ข้าอยากจะลองล่ามันดูบ้าง เมื่อคนตัดไม้ได้ยินเช่นนั้นจึงตอบกลับไปว่า
รอยเท้าของสิงโตนะเหรอข้าเห็นอยู่นะท่านเห็นมันอยู่ใกล้ๆแถวนี้แหละและข้าก็รู้ด้วยว่ามันอาศัยอยู่ที่ไหนป้าข้าจะนำทางไปที่ถ้ำของมันไป
เมื่อนายพรานได้ยินเช่นนั้นก็รีบส่ายหน้าปฏิเสธเป็นการใหญ่แล้วพูดว่า ไม่เป็นไรท่านไม่เป็นไร <laughs> ข้าน่ะคงไม่รบกวนท่านหรอกนะข้าน่ะเพียงแค่อยากจะเห็นรอยเท้าของมันเท่านั้นให้แน่ใจว่ามันยังมีชีวิตอยู่ <laughs> หลังจากนั้นนายพรานก็รีบเดินจากไป คนตัดไม้จึงได้เอ่ยขึ้นว่า
โธ่เห็นเข้าป่ามาทีไรก็ถามหาแต่สัตว์ตัวใหญ่ๆข้าก็นึกว่าจะแน่นะ <laughs> พอข้าจะพาไปถ้ำสิงโตเท่านั้นแหละโอ้ไม่กล้าไปซะงั้นเป็นนายพรานแบบไหน
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนขี้ขลาดมักแสดงความกล้าหาญเมื่อภัยยังไม่มาถึง ต่อไปเป็นนิทานเรื่องที่สองของวันนี้ค่ะนั่นก็คือเรื่องลิงและชายหาปลา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณบึงน้ำอันกว้างใหญ่ที่ชาวบ้านแถวนี้มักจะมาหาปลากันอยู่เป็นประจำและวันนี้เองก็ได้มีชายคนหนึ่งที่ได้ออกมาวางอวนดักปลาที่บึงน้ำแห่งนี้
โอ้แม่น้ำใสสะอาดดีเหลือเกินนะวันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีของข้าก็แล้วกันเดี๋ยวตั้งอวนไว้ก่อนละกันเดี๋ยวจะเสียเวลาไปมากกว่านี้
ชายดักปลาได้เอ่ยขึ้นเขาใช้เวลาตลอดช่วงเช้าในการตั้งอวนและเมื่อถึงตอนเที่ยงชายหาปลาก็ได้กลับไปที่กระท่อมของเขาเพื่อกินอาหารเที่ยง
โอ้เรียบร้อยสักทีนะตั้งอวน หิวข้าวแล้วล่ะค่ะหากินข้าวเที่ยงก่อนละกัน
ว่าแล้วชายหาปลาก็ไม่รอช้าเพราะเขาเริ่มหิวเหลือเกิน แต่ในขณะเดียวกันนั่นเองก็ได้มีลิงตัวหนึ่งที่คอยเฝ้ามองดูเหตุการณ์อยู่ตั้งแต่เช้ามันได้คอยจับตามองดูอยู่ตลอดเวลาและมันก็คิดว่าตัวมันเองนั้นสามารถวางอวนได้เพื่อหาปลากินเป็นอาหารเหมือนเช่นมนุษย์ทำกัน ไปสักทีนะพวกมนุษย์ได้เวลาของข้าแล้วนะ <laughs> เรื่องง่ายๆแค่วางอวนดักปลาแค่นี้น่ะข้าก็ทำได้เช่นกันข้าน่ะเฝ้าดูเจ้ามนุษย์คนนี้ทำมาตั้งแต่เช้าไม่เห็นจะยากเลยนะ <laughs> ไม่รอช้าเจ้าลิงก็ได้ไปหยิบอวนอีกปากหนึ่งที่ชายหาปลาได้วางไว้ที่ริมแม่น้ำขึ้นมาดูแต่เจ้าลิงตัวนี้ก็ยังไม่รู้วิธีที่จะใช้อวนมันจึงได้กล่าวขึ้นว่า เอสรุปว่ามันใช้ยังไงเนี่ยดูเจ้ามนุษย์คนนั้นทำน่ะดูเหมือนง่ายเหลือเกินนะ ทำไมข้ามาจับน่ะมันดูพันยุ่งเหยิงกันอย่างนี้นะเนี่ย พลิกไปพลิกมาจนอวนนะมันพันตัวข้าไปหมดแล้วเนี่ยทำยังไงดีล่ะทีเนี้ย และแล้วอวนก็ได้พันตัวของเจ้าลิงจนยุ่งเหยิงไปหมดและมันก็ได้ก้าวพลาดตกลงไปในแม่น้ำโอ้โอ้ยตบ และด้วยอวนที่พันตัวมันอยู่นั้นทำให้มันไม่สามารถดิ้นเพื่อให้หลุดพ้นได้เลย โอ้ยแย่แล้วค่ะแย่แล้วข้าจะขึ้นยังไงล่ะทีนี้อวนมันพันตัวข้าข้าดิ้นไม่ได้เลยโอ้ยแย่แน่ๆค่ะเจ้าลิงด้วยเอ่ยขึ้นด้วยความตกใจ และแม้ว่ามันจะยิ่งพยายามดิ้นมากเท่าไหร่ อวนก็ยิ่งพันตัวของมันให้ยุ่งเหยิงมากขึ้นเท่านั้น สุดท้ายจนเจ้าลิงนั้นหายใจไม่ออกและจมน้ำตายในที่สุด โอ้ยช่วยข้าด้วยช่วยข้าด้วยข้าขึ้นไม่ได้โอ้ยไม่ไหวแล้วหายใจไม่ออก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าจงรู้จักประมาณตนคนเรามีความสามารถต่างกัน ต่อไปเป็นนิทานเรื่องสุดท้ายของวันนี้ค่ะนั่นก็คือเรื่องต้นโอ๊กกับต้นอ้อณป่าอันกว้างใหญ่ และในขณะนี้เองก็ได้ก้าวเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเต็มรูปแบบ ในทุกๆวันจะเกิดลมพายุพัดกระหน่ำอย่างรุนแรง เมื่อพายุโหมกระหน่ำหนักขนาดนี้ ต้นไม้น้อยใหญ่ในป่าจึงพากันล้มเพราะทนแรงลมไม่ไหว เช่นเดียวกับต้นโอ๊กขนาดใหญ่ก็ไม่อาจต้านทานความแรงของลมได้ จึงโค่นล้มลง
โอ้ย ในที่สุดเวลาของข้าก็มาถึงแล้วนะ ข้าคงยืนต้นต่อไปสู้กับแรงลมไม่ไหวแล้ว โอ้ โครม
เสียงของต้นโอ๊กได้สั่งลากับต้นไม้น้อยใหญ่ และในขณะนั้นเองก็ได้มีต้นอ้อต้นเล็กๆที่อยู่ด้านข้าง กลับไม่เป็นอะไรเลยแม้แต่น้อย ต้นโอ๊กที่ล้มลงจึงได้ถามต้นอ้อว่า
เจ้าต้นอ้อ ทำไมต้นไม้ต้นเล็กๆที่ดูบอบบางอย่างเช่นเจ้า กลับไม่โดนลมพายุหักโค่นแบบต้นไม้ใหญ่ที่แข็งแรงอย่างข้าล่ะฮะ
เมื่อต้นอ้อได้ยินเช่นนั้นจึงตอบกลับต้นโอ๊กไปว่า <laughs> ต้นโอ๊กที่ข้านะไม่เป็นอันใดเลย เพราะข้านั้นปล่อยตัวลู่ไปตามแรงลม จึงรอดพ้นจากหายนะในครั้งนี้ แต่ในขณะที่ท่านนั้นฝืนต้านแรงลมมากจนเกินไป จึงต้องพบกับจุดจบเช่นนี้อย่างไรล่ะท่าน
อืม
เมื่อต้นโอ๊กได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกเศร้าเสียใจเป็นยิ่งนัก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการโอนอ่อนในสถานการณ์ที่เหมาะสม ดีกว่าแข็งกร้าวจนเกิดอันตรายแก่ตนเอง
พี่สาวจ๋ากินขนมไปด้วยฟังนิทานไปด้วยฟินไหมจ๋า ฝากเพื่อนๆกดติดตามน้องไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ามาฟังนิทานสนุกๆอีกนะคะน้องมินดาบ๊ายบาย พี่สาวบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ